มาตึงๆไว้ได้หยุด
สิจับไปยังไงหรือ
โอ้ต้นกับบดินแฮงเลย
อัน มันว่าอัน
ตอนนี้จับงัวเข้าซองแล้วนะครับตัวนี้
ยึดหลายอยู่
ตัวนี้จับวัวเข้าซอง
บอกอย่างดีคุณเหรอเวลามันเดินไป
ถึก
คือไอ้กี่มึงเบิ้งมึงเบิ้งมึงเบิ้งว่ะกูเสียเอาให้เบิ้งว่ะ กูไทยแล้วกูลืมบันทึกเลย ลืมกดนะ เออเดี๋ยวให้มูเบิ้งยังดีเลย
มึงไปติดตามแม่บอกแม่ติดตามความเรียนหลายคน มันรู้กับกดโป้ความ
ใส่ Oxford หกศูนย์สี่นะครับมือนี้ ใครสนใจติดต่อได้นะครับหมอบอย บรรณาอุดม หมอผสมเทียมครับราคาเป็นกันเอง อืม
อ้าวพี่ออมก็มาด้วย
เจ้ากลับไปขายกัน
พี่ออมก็มาด้วย
จะได้ว่าป่า
พี่ออมมาหาพอใจเอาโยนลง ลงลงลงอ่ะพี่ออมมาด้วย
เรียบร้อยแล้ว ฉีดแล้วเด็ดน่ะ
ฉีดแล้ว
คือว่า
อันเดียว
ขาย
นี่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 ลงลงลงอ่ะพี่ออมมาด้วย
เรียบร้อยแล้ว ฉีดแล้วเด็ดน่ะ
ฉีดแล้ว
คือว่า
อันเดียว
ขาย
นี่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 อ๋อฉีดไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วว่างัน
เออ
มันลูกมันคนบ่อย
บ่คนครับแต่ว่าไง มันต้องขาพี่วะกำกับบุ้งเว้ย
เออเดี๋ยวพี่ออมก็มา เดี๋ยวพี่ออมก็มา
ตัวแม่นี่ตัวแม่
แม่
ออกละ
คงจะฮอดฮอดไปที่ถอยออกคนเดียวเนี่ย
อืม
โอ้
ที่ไหนล่ะวะ
ออกเสร็จแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้ว ผสมเสร็จแล้วลูก
โอ้โอ้
เอ้ยเอ้ย พอใจลูก
ไปยี่หาไปเสียเสียกัน
อืม เสร็จแล้ว มาพี่ออมมาหาน้องหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การผสมเทียม ผสมเรียบร้อยค่ะ เทียมออมมาทันดูไหมเขาผสมเทียม
อืม
ผสมเข้าตูดเลย
ออมเป็นอย่าง อย่าง
อืม
เอาเอาใช้ไว้เอาไม่อย่าง
อืม
ผสมอย่าง
ผสมเข้าตูดเลย
อย่างผสมอย่าง
ผสมเทียม เสร็จแล้วค่ะ
เทียมอย่าง
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นอย่างมันก็ต้องใส่เทียม เฮ้ย
ผสมนี่เอาออกมาเรียบร้อยแล้ว
อย่าง
นี่ไงผสมให้แม่หงโยก พันธุ์อะไรนะพ่อ
บามันเรียบร้อย
มาบ้านเลือดร้อยไม่พันพันชื่อชื่อ
ออกฟอร์ดหกศูนย์
เจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ
ออกฟอร์ดหกศูนย์สี่
เจ็ดร้อยห้าสิบว่าพี่
สติกเกอร์ หัวใจ
จ้า
คิตตี้ หัวใจคิตตี้
จ้าไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามช่อง
โอ้ย
cow to you ด้วยนะคะ
ตาพามา
นี่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ